ฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ สวนสัตว์เชียงใหม่ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ สารคดีภาพประกอบคำบรรยาย เรื่องชะมดเช็ด ชะมดเช็ด หรือ Small Indian Civet มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Viverricula indica ลักษณะของชะมดเช็ด จัดเป็นสัตว์ป่าที่เลี้ยงลูกด้วยนม มีขนาดเล็กกว่าชะมดชนิดอื่น ขนสีน้ำตาลจาง มีลายสีดำอยู่บนหลัง 5 ลาย ลายยาวจากคอถึงโคนหาง ข้างตัวมีลายเป็นจุดสีดำ เรียงเป็นแนวขนานกับลำตัว หางเป็นปล้องสีขาวสลับดำ 6-9 ปล้อง ส่วนปลายหางมีลักษณะเป็นสีขาวเสมอ ชะมดเช็ดมีต่อมใกล้ทวารหรือ perineal gland ซึ่งขับน้ำมันหรือของเหลวที่มีกลิ่นฉุน มีลักษณะเฉพาะตัว ตามธรรมชาติ สัตว์จะเช็ดของเหลวนี้กับตอไม้ หรือกิ่งไม้ จึงเรียกชื่อสัตว์ชนิดนี้ว่า ชะมดเช็ด น้ำมันที่ได้จากชะมดเช็ด นิยมนำมาสกัดทำน้ำหอม และยังเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการปรุงยาแผนโบราณของไทย ขนาดของชะมดเช็ด มีความยาวลำตัวและหัว 54-63 เซนติเมตร ความยาวหาง 30-43 เซนติเมตร น้ำหนัก 2-4 กิโลกรัม ลักษณะอุปนิสัย เป็นสัตว์ที่วิ่งอย่างรวดเร็ว และหากินบนพื้นดิน มักออกหากินหรือล่าเหยื่อในเวลากลางคืน การขยายพันธุ์ ชะมดเช็ดไม่มีฤดูผสมพันธุ์ ตั้งท้องประมาณ 2-3 เดือน เกิดลูกครั้งละ 1-4 ตัว ซึ่งตัวเมียจะเป็นฝ่ายที่เลี้ยงลูก การแพร่กระจายของชะมดเช็ด มักพบอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่ากลุ่มประเทศอินเดีย ศรีลังกา จีนตอนใต้ พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย อาหาร ชะมดเช็ดกินสัตว์เล็กๆเป็นอาหาร เช่น ไก่ นก หนู งู จิ้งเหลน กิ้งก่า ปลา ตลอดจนผลไม้ต่างๆ และรากไม้บางชนิด ความสำคัญของชะมดเช็ดต่อระบบนิเวศ ชะมดเช็ดจัดเป็นสัตว์ป่าผู้ล่าขนาดเล็ก เป็นสัตว์ที่ควบคุมปริมาณสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แมลง และสัตว์ขนาดเล็กอื่นๆ ให้มีความสมดุลของประชากรสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ นอกจากนี้ยังสามารถแพร่กระจายพันธุ์พืช จากการกินผลไม้และถ่ายอุจจาระ อุจจาระยังสามารถเพิ่มสารอาหารให้กับระบบนิเวศได้อีกด้วย สถานภาพปัจจุบัน จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2535 จัดเป็นชนิดพันธุ์ในบัญชีหมายเลข 3 ของอนุสัญญาไซเตส ตามบัญชีของ IUCN จัดอยู่ในสถานะ Least Concern